และใส่ไก่ลงไปนะครับผม จะเป็นการใส่ไก่ตอนน้ำเดือด พอใส่ไปปุ๊บ น้ำไม่เดือดแล้ว <laughs> แล้วก็นำไก่นะครับมาน็อกน้ำแข็งนะครับ เพื่อฝึกความอดทนของไก่นะครับผมซุป ช้อนซุป ก็จะมีรากผักชีนะครับ กับกระเทียมใส่ไป
โอเค
โอเคครับใส่ได้เลย
อ่า ขึ้นได้เลย
โอเคครับพอนะครับ พอเหลืองพอหอม ในส่วนข้าวนะครับจะเป็นข้าวหอมเก่านะครับ จะเป็นข้าวหอมเก่าค้างปีนะครับ ที่เราใช้ จะตวงให้ถึงถ้วยหนึ่งนะครับ ขอบพอดีครับ
บวกกับน้ำไปด้วย
น้ำมันบวกกับน้ำ ชูรส
ผงนัวผงนัว
น้ำตาลทราย
ครึ่งช้อนอ่า
ครึ่งช้อน
โอเค
ซีอิ๊วขาวตราเด็ก
แล้วเดี๋ยวเราค่อยค่อยชิมน้ำอีกที
ช้อน
สองช้อนไปเลย
สองไปเลย
ไม่มีไม่มีขิงหัวเราใช้ขิงซอยแทน ก็ประมาณเอ่อกะว่าหนึ่งช้อนในไอหนึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะประมาณช้อนครึ่ง
ช้อน
ได้เกินนิด
น้ำมันจากไก่ที่เราไว้ จะเจียวไก่ว่าเอาจาก
คนละบอมก็ชิม
รากผักชีกับใบผักชีนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม เพื่อจะทำให้ข้าวที่หุงมันหอมนั่นเอง ก็เอาทั้งหมดนี้นะครับ เทใส่ในข้าว ถ้วยหนึ่งเลยนะครับ
มันยังไม่พอนะครับ
เพิ่มน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ คน แล้วก็นำข้าวมาหุง
เนี่ย
เต้าเจี้ยวสำหรับข้าวมันครับ
อันนี้
น้ำตาลทราย
ครับ ใส่มันนิดหน่อยพอครับ
แค่นี้พอ
ครับพอแล้วครับ
ตาลปี๊บ
ใส่ครับ
น้ำมะขามเปียก
ตัวเนี่ยยิงสวนมาเป็นระยะระยะเจ้าหน้าที่เองนั้นก็ต้องยิง
พริก กระเทียม
สิหายใจต่อมันก็โท แต่หูสึกบ่ว่ากี่ชาติที่เฮาคาดการว่าสิพอ เฮาเกิดมาเพื่อฮักใครบางคน
อืม
ใช่ไหมครับ
เฮาต่าง
ใช่เลย น้ำจิ้มข้าวมันไก่
พร้อมครับ
ครับผมเหล้าเนี่ยเอาออกไปก่อนนะ
ขณะนี้เสิร์ฟเอ่อข้าวมันนะครับ โดยพี่ Bom Bravo
ข้าวมันไก่นะครับสำหรับบอมบาโว
ข้าวมันไก่ครับบอมนี่ครับผม
ครับ
เอ่อนี่สั่งพิเศษหรือธรรมดาครับ อันนี้ลูกค้าพี่บอมนะครับรายแรกเลยครับเข้ามา ดูพี่บอมปลาบปลื้มใจมาก
เป็นดาราหนังจีนนะเพิ่งลง
ลูกพี่น้ำจิ้มไงลูกค้าเรากินไม่เหลือทั้งเม็ดนะครับ
อืม
นั่นครับกินมากขนาดนี้ก็หลับ ถ้าไม่
แต่
แต่ข้าวนี่เขาให้กินหมดทุกเม็ด
รสชาติเป็นไงครับ
ถ้ากินมากหลับ
อ๋อ น่ากินมากนะครับ